สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูอิหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันในคลิปนี้ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราล้างปลาหมึกกับกุ้งมาแล้วนะคะ ก็สิมาหั่นปลาหมึกให้มันเป็นตอนน้อยๆค่ะ หั่นตามคลิปค่ะ แบบนี้จ้า ผู้ใดบ่หั่นก็ใส่ไปทั้งโตก็ได้ค่ะ บ่ บ่เป็นหยังค่ะ ตามใจชอบของแต่ละคนค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็สิมาหั่นเห็ดเข็มทองที่ลักมาจากตู้อีแม่นะคะ ญ้อนว่าแม่เขาเอามาใส่เฮ็ดยำแล้วมันเหลือก็เลยไปลักมาค่ะ ได้มาครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ใส่ไปนำค่ะ นี่เราก็สิหั่นเป็นท่อนน้อยๆค่ะ แบบนี้เลย ตามสะดวก ใส่ไปทั้งต้นทั้งรากก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนสิมักกิน ตามด้วยเราก็สิหั่นผักเป็นผักชีค่ะ ผักชีของเรานะคะ เหี่ยวแล้วมาจากในตู้เย็น ก็ใส่ให้มันเบิดซะ ตามด้วยผักสะระแหน่ค่ะ โอ๊ย บ่แม่นสะระแหน่ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆแบบนี้ ตามด้วยต้นหอมค่ะ หั่นชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆ นี่ หั่นเสร็จแล้วใส่จานค่ะ เสร็จแล้วมาปาดบักนาวสักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ปาดเสร็จแล้วก็สิจัดใส่จานไว้ รายการต่อไปค่ะ ก็สิมาปาดหอมแขกค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลอกมันก่อนจักหน่อย นี่มันดำก็สิปาดออกบางทีแนวดำๆค่ะ เราสิบ่กินแนวดำๆค่ะ มันสกปรกแต่เราก็กินค่ะ เราก็สิมาปาดครึ่งแล้วก็ซอยค่อยๆค่ะ ค่อยๆซอยให้มันชิ้นน้อยๆแบบนี้ค่ะ ระวังมือเจ้าของค่ะ ระวังดีๆค่ะ มีดแฮ่งคมอยู่ แล้วก็ค่อยๆซอยๆซอยๆซอยๆลงไป นี่จัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรายการต่อไปค่ะ มาพร้อมกับรายการต่อไปคือ แทนแทน บักแตงค่ะ หน่วยหนึ่งค่ะ เอามากินแกล้มค่ะ บ่ได้ บ่ได้เอาใส่ยำค่ะ มากินแกล้มซื่อๆ นี่ปาดเป็นเปียงแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้ค่ะ จัดใส่จานคือเก่าค่ะ เราก็สิกินพร้อมกับไข่ต้มนะคะ นี่เราต้มไว้แล้วนะคะ ก็สิตักออกแบบนี้ค่ะ เอาไปน็อกไว้ในน้ำเย็นจักหน่อยค่ะ ตามด้วยก็สิเอากุ้งกับปลาหมึกลวกต่อแทนไข่เมื่อกี้อะค่ะ บ่เปลี่ยนน้ำใส่ไปเลยค่ะ บ่ซีเรียสเรากินคนเดียว ลวกพอจักคราวค่ะ บ่ต้องให้มันสุกหลายเดี๋ยวมันแข็งค่ะ แล้วฟ้าวเอาขึ้นทันทีค่ะ นี่มันสุกแล้วเราก็จะเอาขึ้นทันทีเลยจ้า ต่อไปเราก็สิมาลวกเห็ดเข็มทองค่ะ เดี๋ยวมันสิเบี้ย เราก็ต้องเอามาลวกก่อน เดี๋ยวยากหมอ เสร็จแล้วนะคะ ก็สิมาแกะพัสดุที่มาส่งมื้อนี้ค่ะ นี่นำเสนอค่ะ เป็นเครื่องปรุงสูตรลดโซเดียมค่ะ ที่เวลาเราปกติที่เราปรุงอาหารบ่อยๆค่ะ เครื่องผสมพวกน้ำปลาหรือไอ้พวกซอสต่างๆนะคะ จะมีโซเดียมค่อนข้างสูงค่ะ ที่สามารถเฮ็ดให้ตัวเราบวมน้ำแล้วก็เสี่ยงเป็นโรคไตได้ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เครื่องปรุงสูตรลดโซเดียมค่ะ เพื่อรักสุขภาพค่ะ บ่ได้มีแค่พวกซอสน้ำปลาเดะค่ะ มันสะมีฮอดน้ำจิ้มต่างๆ หรือเครื่องปรุงอีกหลายประเภทที่มีสูตรลดโซเดียมของกู๊ดไลฟ์ค่ะ ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อ ให้กดเข้าไปสั่งและเลือกได้ตามใจชอบค่ะ อันดับแรกมาปรุงรสค่ะ บ่รอช้าใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาบีบมะนาวที่เราฝานไว้ค่ะ สองเปียง บีบลงไปจ้า มักเปรี้ยวก็ใส่หลายค่ะ มักบ่เปรี้ยวก็ปรับรสเอาตามใจชอบค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยบักพริกผงของเราค่ะ แล้วก็คนโคเลโคเลเข้ากัน ให้เครื่องส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันได้ดีค่ะ ตามด้วยก็จะเติมน้ำต้มปลาหมึกบั่งหั้นน่ะค่ะ บ่แม่นน้ำลวกปลาหมึกค่ะ ใส่ลงไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติเบิ่ง ขาดอิหยังก็ต้องเติมได้ตามใจชอบค่ะ ชิมเบิ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันบ่เผ็ดค่ะ เลยใส่พริกป่นลงไปอีกค่ะ แล้วน้ำปลาจักหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลอีกค่ะจักหน่อย แล้วก็คนคนคนให้มันละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิมาใส่พวกปลาหมึกกับกุ้งที่เราได้ลวกไว้ค่ะ ตามด้วยหอมแขกค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มทองที่เราได้ลวกถิ้มไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคนคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ โอ๊ย เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว นี่ลองชิมเบิ่งสักคำหนึ่ง แซ่บแล้วก็พอค่ะ แล้วก็จะมาจัดใส่ถาดค่ะ เตรียมตัวไปกินค่ะ ตกแต่งด้วยบักแตงที่เราหั่นถิ้มไว้ค่ะ นี่เอาไว้กินแกล้มค่ะ มื้อนี้เราก็จะมากินกับข้าวพร้อมค่ะ เป็นข้าวสวยครึ่งถุง แล้วก็จะใส่ซอสโชยุลงไปให้ไม่มีรสชาติเค็มออกหวานหวานค่ะ เราก็จะมากินกับข้าวนะคะ กินเป็นมื้ออาหารเย็นค่ะ
ปลาหมึกจ้า
เมนูนี้เป็นเมนูง่ายง่ายค่ะ ผู้ใดสายคุมน้ำหนักนะคะ หรือต้องการลดน้ำหนักก็สามารถเฮ็ดตามได้ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนร้อนนะคะ สบายท้องดีค่ะ แล้วก็รักสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงแบบลดโซเดียมค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า